อันนี้ร้านจานเอก ณ เชียงราย เป็นร้านลับๆที่ในจังหวัดเชียงรายน่าจะมีคนรู้น้อยมากว่าเขาอยู่ที่นี่ แล้วก็ว่าเขาขายอะไร ก็เป็นร้านที่อาหารระดับภัตตาคาร ก็ยังมีอาหาร จานเดียวสถานที่เป็นห้องแอร์เย็นสบาย ที่จอดรถ ดูๆแล้วจอดได้ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ คันนะครับ ทัวร์มาเป็นทัวร์ได้เลยนะ ให้ทัวร์มาลงก็คือดีเหมือนกัน แล้วก็เหมาะกับสไตล์ครอบครัวนะครับ กินมานั่งกินคนเดียวก็ได้เร็วๆ อาหารจานเดียว หรืออะไรอย่างนี้ใครผ่านทางนี้ก็คือ ทางไปห้วยสักอยู่ข้างหน้าภูเทียรีสอร์ทนะครับ อันนี้คือแห่กึ้นกับห้อยจอนะคะ แห่กึ้นก็คือ แห่กุ้งกึ้นนะคะ <laughs> อ่า อ่า หอยจออันนี้เขาบอกว่าเป็นสูตร homemade นะครับ เขาทำเองที่นี่เลย นี่หอยจอปูนะ ปูแบบว่าปูปูเนี่ยเห็นไหม น้ำจิ้มมีสองแบบนะ อ่า โอ้ อร่อยไม่กินพริกไทย นี่นะครับ เนื้อปู ปูดุ้มๆอ่า อ่า ร้อน อร่อยมาก ปูเต็มๆอส่วนกระทะร้อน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 
ดูหอยมันดิ้นสิ
ตัวใหญ่มาก เอาตัวเดียว <laughs> ใหญ่ไหม
ใหญ่
ตัวเท่าช้อนอ่ะ นี่เป็นพิซซ่าหอยนางรมนะฮะ เราจะดูจากชีสที่ยืดตรงนี้เลย <laughs> แตกเปาะในปากเลย หอยดี หอยเนียน <laughs> หอยนุ่ม
เลยค่ะ กรอบทอดน้ำปลา คือเมนูอะไรนะคะ
หมูกรอบทอดน้ำปลาครับ มากับน้ำจิ้มซีอิ๊วดำ แล้วก็ น้ำจิ้มแซ่บ
อ่าฮะ
กรอบ นุ่ม อร่อยมาก หมูข้างในไม่แข็งนิ่มมาก โอ้
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือยำหอยนางรมค่ะ เป็นยำสูตรใส่น้ำพริกเผา เต็มช้อนตัวเดียว
นี่
slow motion ไหม
ไม่ต้องค่ะ
อ่า โคตรดี ยำหอยนางรม มีมันจะมีเสียงนกฮูกด้วยนะ
<laughs> ธรรมชาติเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
อือหือ ยำหอยนางรมดีมากครับ ชนะเลิศเลย หอยก็ใหญ่ รสชาติครบเครื่อง ต่อไป
ต่อไปหมึกทอดกระเทียมเปล่า
ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆ
ก็มีซอยจุ
หืมไม่ต้องจิ้มก็ได้เนาะ เขามีรสชาติอยู่แล้ว
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพราะปลาหมึกแบบทอดมาแบบข้างยังนุ่มๆอยู่เลย ไม่ได้แห้งด้วยนะ เนื้อเป็นเนื้อมันยังเด้งๆอยู่เลย
เด้งๆอ่ะ
แล้วแป้งก็กรอบเห็นไหม
กันเลย
และจริงๆร้านนี้มันมีตำนานนะว่าปูผัดผงกะหรี่ที่นี่เขาจะ ไปดันคล้ายกับ ปูผัดผงกะหรี่ในตำนานเจ้าหนึ่งที่อยู่กรุงเทพ เราจะไม่บอกชื่อเขา
เจ้าหนึ่งเดี๋ยวก็โดน
นะ มันจะมีอยู่เจ้าหนึ่งที่ตอนนี้เขาก็เป็นแบบว่าเปิดหลายสาขาไปแล้วตามห้างต่างๆ ซึ่ง มีกินที่เชียงรายอ่ะคิดดู
เป็นเจไหม
อืม
แล้วแบบโคตรดีอ่ะ
อืมที่ร้านจานเอก
ใช่ที่ร้านจานเอกนี่แหละ อันนี้จะเป็นเนื้อปูนะ จะมีแต่เฉพาะเนื้อปู หรือว่าใครอยากจะสั่งเป็นเนื้อปูเป็นตัวก็ได้ ปูไข่มี ปูเนื้อมีค่ะ แล้วตัวแบบว่า
บึ้ม
สามตัวโลสองตัวโลนะ ทีเด็ดของเขานะไม่ใช่เนื้อปูเลยแต่อย่างใดนะฮะ มันคือไอ้น้ำนี่นะครับ เนี่ยมันคือไอ้น้ำไข่มันเนี่ยที่มีแบบฉ่ำๆแดงๆเนี่ยแค่รูปร่างหน้าตาก็คล้ายแล้วเห็นไหมแต่รสชาตินั้น ไม่อยากจะพูดอร่อยกว่าอีก
นี่
เอาจริงๆ คือถามหลายๆคนแล้วว่า ระหว่างร้านนั้นกับร้านนี้ร้านไหนอร่อย ประมาณ ห้าในหกตอบว่าที่นี่อร่อย
เฮ้
อ่า
ย
อร่อยยังไงเรามาลองชิม อื้อหือรสชาตินี้เลย คือ ที่นี่เขาจะดันผงกะหรี่ให้มีกลิ่นชัดขึ้นทำให้เราเลี่ยนน้อยลง นี่คือสิ่งที่เขา ปรับปรุงขึ้นมา กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ สุด
เอาเข้าไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
มาแล้วต้มยำ
ว้า
ที่บอกว่าเนี่ยเป็นปูผัดผงกะหรี่ที่อร่อยที่สุดในเชียงราย
ว อืมให้เลย
ให้เลย
อือหือ
โคตรดีเลย ก็เหมือนที่เคยบอกมาแล้วนะครับ รายการมิตรคู่พุงเป็นรายการที่ ไม่มีใครจ้างนะ เรามาถ่ายกันเอง เฮ้ย น่ากิน โอเค อะไรเงี้ย เราก็จะไป เนาะ ไม่ได้ค่าจ้าง ไม่ได้อะไรนะครับ ไปกันเองล้วนๆ
อืม
อืม แล้วมันต้องอร่อยจริงๆอ่า
อืม
มันผุดขึ้นมาแล้ว
ยาน้ำเนา
เป็นอย่างไรบ้างคะ
มันแซ่บค่ะ มันเปรี้ยวค่ะ มันส้มค่ะ อ๋อมันเผ็ดจี๊ดค่ะ
อันนี้คนบ้านเรา
ปลาหมึกดีมากนะสด
ตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่ แล้วรสชาติแบบว่าแซ่บมากเลย ได้กินกับน้ำฟองๆจะเด็ด และอันนี้ก็คือเห็ดหอมอบซีอิ๊ว จานบึ้มๆ เขาอบมาไม่มีน้ำมันเห็นไหม หอมมาก
ใช่ใช่
หอมซีอิ๊วมากเลย
ระวังลิ้นพอง
อืม เห็ดกรอบกรุบๆเลยว่ะ กรึบๆอะรสชาติพอดีพอดี แต่ข้างในยังแบบว่านุ่มๆอยู่เลย ข้างนอกผิวกรอบๆ ดีงาม ไม่เค็มมาก
นะคะ
กินกับข้าวหมดเป็นโถ
เอาเข้าไหม
ไม่เอา
<laughs> อ่าต่อไปต้มยำของเรา
เนี่ยจะบอกว่าถ้าช่วงไหนมันมีกุ้งแชบ๊วยอ่ะหรือกุ้งอย่างอื่นอ่ะเราเปลี่ยนกุ้งอย่างอื่นได้นะ ที่นี่เขาจะมีวัตถุดิบแบบว่า วัตถุดิบพรีเมียม เยอะ
อือฮึ
อือหือ
หยิบมาของเราต้อง
เปรี้ยวหวานมันเค็ม ครบรส อร่อยมาก
อือหือ
สุด แล้วชอบตรงที่ว่ามันเปรี้ยวนำแล้วหวานตามอ่ะโคตรอร่อยเลยรสต้มยำกุ้งแบบ รสชาติอย่างนี้นะ อืมแล้วกุ้งเด้งหวานมากทุกอย่างเขาทำสุกแบบพอดีมากเลยนะ ไล่ตั้งแต่หมูกรอบอันแรกแล้วเมื่อกี้แล้ว คือทอดหมูกรอบมายังไงให้ข้างในมันยังนุ่มอยู่แต่ข้างนอกแบบกรอบอร่อยอ่ะกุ้งก็เด้งกรอบปลาหมึกก็สุกพอดีมากเลย อันนี้ยำยำทะเลนะฮะมีอะไรบ้าง กระเทียมโทน
อือฮึ
แล้วก็มี กุ้งเนี่ย กุ้งเด้งๆปลาหมึกแบบโอ้โหชิ้นแบบ ใหญ่มากเลยแล้วก็สะระแหน่อย่าเพิ่งไปหลกอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งไปหลกอยู่ตรงนี้ อื้อหือ สดกรอบกุ้งนี้ใครเห็นก็รู้แล้วว่าแบบว่ากำลังสะดุ้งมา เนี่ย โคตรดี เปรี้ยวหวานไม่ค่อยเผ็ด เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีครับ
ต่อไป
ผักสักนิดนึงต้องกินผักบ้างนะทุกคนจะได้ครบห้าหมู่นะนี่ กุ้งไม่เอากุ้งกินเยอะละ แล้วก็เส้นอ่าที่นี่เขาจะเป็นเส้นกรอบอย่างนี้นะเส้นราดหน้าฮ่องกงอ่ะจะเป็นเส้นกรอบอย่างนี้ แต่ข้างในก็ยังจะเป็นเส้นอยู่ แอบชิมน้ำก่อน
ปุ้งเข้ามา ข้าวอีกโถ
ดีงามมากราดหน้า นี่ครับเราจะชิมเส้นก่อนนะครับ โอ้โหอร่อยมากเลย เนื้อปลา เนื้อปลาก็สด ราดหน้าก็สด ราดหน้ารสชาติแบบภัตตาคารภัตตาคารเลยนะรสชาติดีด้วย ไม่ต้องปรุงเลย ใครชอบเผ็ดก็จะใส่พริกใส่อะไรเองแต่ว่าอย่างเงี้ยโอเคแล้ว อ่ะ ต่อไปค่ะ มันตัวใหญ่มากอ๋อกุ้งเป็นทอดมาเห็นไหม ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนั้นเราก็จะชิมน้ำมันก่อนเหมือนมันกุ้งเลยนะ เหมือนสังขยามันเหนียวเหนียวด้วย อธิบายรสชาติไม่ถูก แต่อร่อย เป็นอะไรที่ เกิดมาไม่เคยกินรสชาตินี้
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเอาจริง รสชาติมีความแบบว่า โอ้อย่าอธิบายเลยกินเถอะ <laughs> จะเนยก็ไม่เนยจะมันกุ้งก็ไม่มันกุ้งจะอะไรก็ไม่อะไรเลยแล้วก็อร่อยได้ไงวะเนี่ย
อร่อยแบบงง
<laughs> อร่อยแบบงงๆเดี๋ยวต้องกินเข้ากับเนื้อกุ้งไหม จุ่มลงไป หยดติ๋งๆเลยสังขยา
ๆไม่ใช่
กุ้งทอดสังขยาชาไทย
บอกแม่นเจ้า
อ๋อแล้วเข้ากับกุ้งทอดด้วยนะ
สังขยา
ไม่ใช่ไข่เค็มไม่ใช่เนย ไม่ใช่มันกุ้ง
ชาไทย
ไม่ใช่ชาไทย ไม่รู้ <laughs> ต้องมาชิมเอง
อ่าฮะ
อยากรู้ต้องมาชิมเองรสชาติแบบว่า แปลกมาก
นี่มันหน้าตากะหล่ำปีน้ำปลาที่ถูกต้องหรือเปล่า
ถูกต้องนะครับมันจะต้องแบบว่ามีไม่ไหม้ดำๆอย่างนี้นะมันถึงจะอร่อยนะ
ไม่ไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว้า
โอ้โห แล้วกลิ่นหอมกลิ่นหอมกระทะมันต้องตรงนี้เลยนะ หอมมากแล้วกลิ่นน้ำปลาโคตรดีเลย
อืม เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย หอมน้ำปลาแบบน้ำปลาหอมมากเลยอ่ะ
อืมหอมหอมมากหอมเลย หอมแรง
อืม แล้วยังกรอบเลยอ่ะ
ของแท้ว่ะ
ของแท้ว่ะน้ำปลาโคตรหอมเลยว่ะ
อืม
ได้กลิ่นกระทะเลยว่ะ
หอมมากอ่ะ
อันนี้ต้องใช้ไฟแรงถึงสามร้อยองศานะฮะในการผัด ดีว่ะดีมาก
อยากถ่ายอันนี้
อันนี้คือ หมูกรอบ พริกเกลือ พริกเกลือ
อือหือ
มีพริกผัดกับ เขาก็ใส่เกลือจริงๆอ่ะมันจะออกเค็มๆเผ็ดๆอะนะที่ดีก็คือมันต้องแห้งๆๆๆแบบนี้
อ่า
ใช่พริกเกลือเขาถึงจะเรียกว่าพริกเกลือ
อืม
อือหือ
กรอบ
รสชาติกลมกล่อมก็อันนี้ไอหมูกรอบเมื่อกี้ ที่เรากิน
ยิง
โอ้โห
ไปไวเลย
นี่ หมูข้างในยังนุ่มอยู่เลย
อืม
เหมือนหมูต้มอ่ะ เหลือข้างนอกกรอบเหมือนหมูทอดอ่ะ
โห
เผ็ดกำลังดีถ้ากินพริกเข้าไปด้วยจะเผ็ดมาก
อ่าฮะ
แต่พริกเกลือรสชาติดีแล้ว
อือหือ
เนี่ยเนื้อข้างในยังนุ่มอยู่เลย
เราอาหารเข้ามาเยอะทุกจานเลยเนาะ
โอ้จานใหญ่มาก แล้วร้อยสองร้อย แล้วถ้าแบบอย่างนี้หน่อยก็ราคาก็ตามวัตถุดิบใช่ ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ย ราคาก็จะสูงนิดนึงแต่ก็เขาคิดว่าคุ้มค่าแล้ว
โอ้ โอ้ my god
อันนี้อย่างสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ไทโย <laughs> โอ้ดูจุ้ง กุ้งลาย
ลายจัง ลายหัก
ก่อนจะกินนะครับกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับประเพณีก็คือธรรมเนียมของเขาก็คือต้องคนให้เข้ากันก่อนนะครับ อย่างนี้นะฮะ เอาข้างล่างลงมานะครับ วุ้นเส้นก็จะชุ่มๆอย่างนี้ เห็นไหม
เขามีน้ำจิ้มเหรอ
เขาจะกินกับชิคโช น้ำจิ้มเปรี้ยวแต่เราไม่กิน เพราะเราคิดว่ามันจิ้มแล้วมันไม่อร่อย นี่คือ original นะครับรสชาติแบบ
ไปถึงไหนวะเฟรมอยู่ตรงไหน
ทางธรรมเนียมทางวัฒนธรรมของประเทศจีนเขาบอกว่ายิ่งยาว ยิ่งเส้นยาวก็จะอายุยืนยาวเป็นหมื่นปีนะครับ
อือหือ
พูดเล่นนะครับ <laughs> นี่ อืม เหนียวนุ่ม อร่อยมาก นะกุ้งอบวุ้นเส้นที่ควรจะรสชาติอย่างนี้แหละ
อืม
เหมือนกินข้าวภัตตาคารหรู
เอ๊
จริงๆรสชาตินี้เลย
เฮ้ย
โอเคครบแล้ว นะกินกินกัน ขอตัวไปกินก่อนนะ มาบ อ๋อเดี๋ยว
เฮ้ย
ใคร รู้ไหมว่าภูเทียนรีสอร์ทมีอะไร คนในพื้นที่จะรู้
อืม
ถ้ากินข้าวเสร็จหรือก่อนกินข้าว เราขับเข้าไปข้างในอีกหน่อย มันจะมีคำว่าภูเทียนรีสอร์ท มันจะเป็นสวนสัตว์ สวนสัตว์ exotic ที่มีสิงโต
เย้โอ้
งู หมูแพะ จระเข้
โป
ฮิปโป โอ้ เยอะแยะ
อือฮึ
สัตว์ ประหลาดประหลาดที่สวนสัตว์ไม่ค่อยมีกันอ่ะ
อืม
ก็ไปแวะดูในภูเทียนก่อนแล้วค่อยมากินข้าว หรือกินข้าวเสร็จปุ๊บอยากพาเด็กไปดูสัตว์ข้างในก็ตามสบาย เดี๋ยวเราจะ ขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูสั้นๆนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ร้านมิตรคู่ครัว ร้านมิตรคู่ครัวเขาเป็นร้านขายเครื่องครัว ขายส่งขายปลีกมาซื้อไปขายต่อ หรือจะ มาติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายก็คือได้หมดทุกอย่างนะครับ ขึ้นรายละเอียดไว้ให้ แล้วก็ติดตามที่เพจมิตรคู่ครัวนะครับผม เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
ปิดสองสองมือ